แตนแตนแตนแต่แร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 น เข้าพรรษาสามเดือนเตือนใจเตือนใจจิตสิ่งมีพิษเหล้าบุหรี่ ก็หนีให้พ้น ชนะตัวเองก็สุดเลิศประเสริฐคน ก็ชนะตัวเอง สุดเลิศประเสริฐคน จะหายจน สุขภาพดีสุขีเอ่ย สวัสดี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 เพื่อนเพื่อนทาง YouTube ทาง Facebook ทั่วทุกสถานถิ่นที่ทุกสาขาอาชีพ อาชีพที่ได้บุญมากที่สุด เราเองก็วิเคราะห์ได้เลยว่าน่าจะเป็นอาชีพทำนาเพราะว่า นานี่ข้าวปลา ข้าวเลี้ยงมนุษย์โลกทั้งโลกได้นะจ๊ะ สวัสดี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  เช้าวันอะไรจำไม่ได้วันพุธ เราพาเพื่อนๆทาง YouTube ทาง Facebook ท่านผู้มีเกียรติ พามาดูไผ่ที่เราปลูกเอาไว้สามเดือนหน่อยๆนี่นะ ไผ่มาจากไหนเฮ้ยมดมดมดคุณผู้ชม มดกัด ไผ่นี่มาจากบ้านตาพัฒนากรทองวันยินดีนี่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  ไผ่อะไรล่ะไม่รู้เนี่ยปลูกได้สามเดือนกว่า สามเดือนหน่อยๆเองเราปลูกวันที่ ก่อนวันพืชมงคลวันพืชมงคลเราไปทำคลิปอยู่นู่นจำไม่ได้ จำได้ไม่ได้ก็ต้องขอกราบประทานอภัยไปดูย้อนหนังก็แล้วกัน ไม่รู้ว่าไผ่อะไรนะ เนี่ยถือว่า โตเร็วอ่ะเนี่ย คือแทงมาสองหน่ออีกปกติมันแทงอยู่หน่อเดียวที่เราปลูกอยู่ทางนู้น แต่ตัวเนี้ยไม่รู้ว่าไผ่อะไร นะเพื่อนๆรู้จักไหมล่ะรู้จักบอกหน่อยสิ เราเองก็ กำลังปลูก ปลูกแล้วก็ เห็นว่าไอ้ตัวนี้นะมันขึ้น ทีละสองหน่อเลยอ่ะ สามเดือนกว่าๆนี่ถือว่าเร็วมากอ่ะที่เราปลูกเนี่ยเราปลูกมาแล้วกี่ต้นล่ะ มาแล้วหลายต้น แต่ว่าไอ้ต้นนี้ นี่ มันขึ้นดีก็เลย เราพาเพื่อนๆมาดูกัน เนี่ยสามเดือนกว่าปลูกวันประมาณก่อนวัน พืชแห่งชาติ ก็ประมาณ กลางเดือนพฤษภามิถุนากรกฎาสิงหาเนี่ยเดือนนี้ก็สิงหาแล้วจะเข้าเดือนกันยาเนี่ยมันขึ้นมาแล้วสองหน่อนะเพื่อนๆนะนี่คือความสำเร็จ ความสำเร็จของเรานั่นเอง ไผ่อะไรไม่เข้าใจเพื่อนๆเข้าใจคอมเมนต์บอกหน่อยนะจ๊ะ เราเองก็คนหน้าตาดีแต่จำความไม่ค่อยจะได้เท่าไหร่ต้องขอกราบประทานอภัย ไม่รู้หรอก รู้แต่ต้นมะพร้าว <laughs> ต้นมะขาม ต้นมะม่วง ต้นอะไร <laughs> มะพร้าว <laughs> มะละกอ เอาแค่นี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวมันจะนานไป ขอบคุณสำหรับเพื่อนๆนะครับ ขอบคุณถ้ามีสปอนเซอร์ให้เพื่อนๆช่วยดูสปอนเซอร์ด้วย เพราะว่าสปอนเซอร์ก็จะเป็นยาชูกำลังทางช่องเรานั่นเอง ให้เรามีแรงมีกำลังทำและก็ต่อสู้กับชีวิตต่อไป ท้ายนี้สำหรับคนที่ดูคลิปนี้ก็ขอให้จงโชคดี ถูกหวยลอตเตอรี่รางวัลใหญ่รางวัลที่หนึ่งกันแล้วกันแตนแตนแตนไผ่ออกมาแล้วสามเดือนหน่อยๆแทงแล้วสองหน่อจ้า